กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ จากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะจากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ หรือพี่ๆสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆยี่สิบรูปยี่สิบองค์ด้วยกันเนาะพี่เนาะยี่สิบรูปยี่สิบองค์ด้วยกันนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนแล้วติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะยี่สิบรูปยี่สิบองค์ด้วยกันจ้ะพี่ๆนะยี่สิบรูปยี่สิบองค์ด้วยกันนะคะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเอี่ยมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเอี่ยมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนสามารถติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะพี่ๆเนาะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อฉุยค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อฉุยค่ะ ด้านข้างค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระครูทองสุขค่ะพี่ๆนะ เป็นพระครูทองสุขค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิค่ะ วัดตโนดหลวงค่ะ สองสี่เก้าแปดค่ะพี่ๆนะ สองสี่เก้าแปดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิค่ะพี่ๆนะ พศสองสี่เก้าแปดค่ะพี่ๆ สองสี่เก้าแปดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ อายุแปดสิบสองค่ะ พรรษาหกสิบค่ะพี่ๆนะ พรรษาหกสิบค่ะ พระครูนิวาสค่ะพี่ๆนะ พระครูนิวาสค่ะ ธรรมขันธ์ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดหนองโพค่ะพี่ๆนะ วัดหนองโพค่ะ พศสองสี่แปดสองค่ะพี่ๆ องค์นี้สองสี่แปดสองค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆสมชื่อหลวงพ่อเดิมค่ะ สองสี่สอง ขออภัยค่ะพี่ๆสองสี่แปดสองค่ะพี่ๆนะ สองสี่แปดสองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆหลวงพ่อทบค่ะ องค์นี้เป็นพระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเนาะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์ค่ะพี่ๆพระอุโบสถค่ะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถค่ะพี่ๆนะ วัดช้างเผือกค่ะพี่ๆวัดช้างเผือกค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองห้าหนึ่งเก้าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระครูพิบูลคณารักษ์ค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูพิบูลคุณาคณารักษ์ค่ะพี่ๆขออภัยค่ะ เจ้าคณะ แขวงอำเภอบางปะกงค่ะพี่ๆ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆนะองค์นี้จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองสี่แปดหนึ่งค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะพระช่องน้องสวยๆเดิมๆเลยค่ะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆองค์นี้วัดประดู่ฉิมพีค่ะ พระสังวรวิมลเถระค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งหกค่ะ สองห้า ไม่แน่ใจว่าคือพศอะไรนะคะพี่ๆนะเลขมันทับกันอยู่ค่ะต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเนาะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นสร้างบารมีค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นรุ่นสร้างบารมีค่ะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆนะ พศสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆนะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นปิตุภูมิค่ะพี่ๆองค์นี้รุ่นปิตุภูมิค่ะ เมตตาสร้างโบสถ์ค่ะ วัดศรีมงคลค่ะพี่ๆจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะ เมตตาสร้างโบสถ์ค่ะ วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทองอยู่ค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะ ด้านข้างค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อทองอยู่ค่ะวัดบางพระค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทองอยู่วัดบางพระค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นองค์นี้เป็นเจ้าสัวค่ะพี่ๆนะเป็น รูปหล่อเจ้าสัวค่ะด้านข้างค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญ รูปหล่อเจ้าสัวแล้วกันนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆเนื้อเบานะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตานะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ศรีค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะพี่นะหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ หลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆวัดเขาทำบุญนาคค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ไปกันยาวๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะพี่ๆเนาะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเนาะเป็นหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยนะคะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆพระช่องน้องพระเหมาพระบ้านพระเช่าเหมารวมค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ ยังไม่แน่ใจทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆ ไอ ดี ไลน์ ของน้องนะคะใช้เป็นเบอร์โทรค่ะพี่ๆนะ ใช้เป็นเบอร์โทรติดต่อที่น้องบอกพี่นะคะสามารถแอดไลน์ได้ค่ะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆหลวงพ่อแก้วค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะพี่ๆนะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะพี่ๆด้านล่างเขียนหนึ่งเก้าค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยค่ะพี่ๆองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์สุดท้ายเป็นพระองค์สุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆด้วยค่ะเก่าๆเดิมๆด้วยนะคะปล่อยให้ในราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆนะพระช่องน้องมีให้พี่ๆเลือกชมยี่สิบรูปยี่สิบองค์ด้วยกันนะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนสามารถติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะถ้าเวลาไหนตอนไหนน้องอาจจะยังไม่ได้รับสายต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะคะพี่ๆนะ น้องอาจจะติดเรียนอยู่นะคะพอดีน้องกำลังเรียนอยู่ด้วยนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ